สวัสดีครับ และนี่คือคลิปพิเศษครับ เพชรชิมเที่ยวชม Extra Time ครับ พอดีว่าไปเห็นวิดีโอครับของการทำกับข้าวเป็นเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ทำด้วยการทำเป็น ข้าวผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เป็นเทรนด์จากญี่ปุ่นครับ วันนี้เดี๋ยวลองมา adapt สูตรเข้ากับบะหมี่แบบซองดูนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยไปด้วยครับ เอาล่ะ เริ่มกันที่นี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้ง เตานะครับ เริ่มอย่างแรกนะฮะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอายี่ห้อไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อแบบที่เขาแนะนำก็คือ ของที่เป็นแคมเปญเนี่ยเป็นนิชชินนะฮะ แต่ว่าของเรามา adapt เป็นยี่ห้ออื่นนะฮะ อย่างมาม่านะครับ แยกออกมาก่อนนะครับ แล้วพอแยกเอาแต่เส้นนะ นี่เส้นนะฮะ เส้นอยู่ในนี้ครับ บดมันเลยครับ บดให้โดยละเอียดนะครับ อ่า นี่นะฮะ เรียบร้อยครับ เทลงไปเลย นะครับ จากนั้น เราใส่เครื่องปรุงไปเลยฮะ เริ่มจากผงก่อนนะครับ ผมเลือกใช้วันนี้เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งนะครับ ใส่ผงแล้วเราก็ใส่เนี่ยฮะ เป็นน้ำมันของเนี่ยฮะ จากนั้นครับ ขออนุญาตทำการเกลี่ยให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเราใช้น้ำน้ำเปล่าแบบเป็นน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องเป็นแบบ ไม่ต้องเป็นแบบน้ำร้อนนะฮะ เราเอาเป็นน้ำแบบน้ำ น้ำอุณหภูมิห้องเลยครับ น้ำเปล่าแบบอุณหภูมิห้องนะฮะ ใส่แค่ท่วมนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ใส่แค่ท่วมนะครับ โอเค ทุกแค่ท่วมก็พอนะครับ เอาครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำนะครับ เอาแค่ให้เส้นมันฟูขึ้นสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ต่อไปครับ เอาไปพักก่อนนะฮะ เอาครับ เราเปิดเตาเลยนะครับ ระหว่างที่รอให้ให้ตัวบะหมี่ขึ้นฟูนะครับ เราก็เปิดเตา นะครับ วันนี้เรามาเป็นมุมแบบลองมุมแบบนี้บ้างนะครับ รอให้ กระทะขึ้นควันนะครับ แล้วก็เริ่มลงได้เลย ตอนนี้เนื้อก็จะมี กระเทียมนะครับ ต้นหอม เนื้อสัตว์ที่ต้องการนะครับ ซึ่งวันนี้จะมีเนื้อหมู เนื้อ เนื้อปลาแซลมอนเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นเศษของปลานะฮะ แล้วก็เส้นทาโร่ แล้วก็มีนี่ด้วยครับ มีไส้กรอกด้วย มีไข่นะครับ วันนี้ใช้ฟองเดียว ข้าวนะครับ ข้าวเป็นตัวสำคัญอีกตัว ผมใช้สองทัพพีนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราใช้น้ำมันนะฮะ ความร้อนน่าจะเพียงพอ ผมเริ่ม แม้ควันยังไม่ขึ้นแต่ผมใส่น้ำมันก่อนนะครับ ตรงนี้ผมเลือกมาจะเป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ ใส่ไปนิดนึง ผมไม่ได้กะเป็น ช้อนอะไรนะครับ กะกะไปนั่นแหละครับ ก็คือรู้ใช้ความรู้สึกของผมครับว่า คือจริงๆผมก็ทำครัวประจำครับ ถ้าแบบ วันไหนทำวันไหนทำได้ก็จะทำครับ เอาละ เอาออกห่างหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เส้นก็เรียกว่าตอนนี้เส้นเริ่มขึ้นฟูบ้างแล้วนะครับ เส้นเริ่มขึ้นฟูบ้างแล้วนะครับ อ่ะวางไว้นี่อีกเลยครับ เอาละควันขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเกลี่ยน้ำมันหน่อย แล้วก็เดี๋ยวใส่ นี่เลยนะ แล้วเดี๋ยวใส่ กระเทียม นะครับ กระเทียมมาครับ ของผมใช้หก ผมไม่แน่ใจว่าเรียกยังไงนะ แต่ว่าไม่ใช่ลูกใหญ่ๆเป็น กลีบนะฮะ อ่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเจียวก่อนฮะ ใส่แบบเม็ดใหญ่ๆเลย แต่ว่าผมมีการตัดตัดครึ่งออกนะฮะ บี้บ้าง คั่วลงไปเจียวให้หอมนะฮะ หลังจากนั้นของผมก็เดี๋ยวใส่ลง ลงไข่นะครับ ลงไข่ ลงไข่ไปในกระเทียมนะครับ เอาละ ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว ลงข้าวไปเลยฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา เตรียมพร้อมที่จะนำนี่ฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราเตรียมไว้นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าขึ้นฟูใช้ได้แล้วนะฮะ ลงไปผัดกับน้ำเลยครับลงไปผัดทั้งน้ำนี่แหละฮะ เอาล่ะโอเค จากนั้นครับ ใส่นี่ฮะ ใส่เนื้อสัตว์เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ใส่เนื้อสัตว์ลงไปจะได้ให้สุกๆไปเลยนะครับ หอมเป็นสูตรของผมนะครับ กลับมาใช้ไฟแรงอีกหน่อยครับ มีบ้างที่กระเด็นบ้างนะ ตอนนี้ของผมไม่ต้องชั่งมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงผมใส่ต้นหอมเลยนะฮะ ให้ได้รับ เลยนะครับ ผัดรอจนกว่าเนื้อเนื้อสัตว์ที่ลงไปเนี่ยที่เป็นแบบดิบนะจะสุกนะครับ เพชรชิมเที่ยวชมแบบปกติยังรับชมได้นะครับ ทุกๆต้นเดือนนะวันเสาร์ต้นเดือนนะฮะ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ YouTube My Name is Mongton แต่ว่าคลิปพิเศษเดี๋ยว ถ้าเดือนไหนจะมีมากกว่าหนึ่งตอนเดี๋ยวเราจะแจ้งไว้ใน YouTube ใน Facebook My Name is Mongton หรือว่าแจ้งตอนท้ายรายการนะครับแต่คลิปแบบนี้จะมาแบบทันทีทันใดคือคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า ผมจะมาเพชรชิมเที่ยวชมเทปแบบนี้นะฮะอีกเมื่อไหร่นะฮะ Extra Time นะครับ จริงๆจะใส่ผักหรืออะไรหรือเนื้อสัตว์อะไรเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เพื่อแบบว่าความชอบของคุณอาจจะต่างกันนะฮะแต่ของผมก็ใส่ในสัดส่วนปริมาณที่เหมาะสมของผมนะฮะ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปทานอะไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทานกัน แต่ว่าตอนนี้อย่าลืมครับ โควิด สิบเก้า กำลังมาครับ อย่าลืมที่จะล้างมือให้สะอาด ไม่ว่าจะยังไงนะครับ ไม่ว่าจะผ่านตั้งแต่การทำอาหาร การทำ จะทำอะไรก็แล้วแต่ก่อนจะทาน ก่อนจะกินอะไรอย่าลืมครับ ล้างมือด้วยน้ำ ล้างมือด้วยสบู่ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ที่มี ที่สามารถจะใช้คำว่าฆ่าเชื้อได้นะครับ มาทามาลองคำแรกกันดีกว่าครับ เอาละนี่นะ มาลองกันดีกว่าครับ อันนี้คือไม่ได้มีการปรุงแบบพวกใส่ซอสใส่อะไรนะครับ กำลังดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้สุด เพราะว่าถ้าอยากจะให้อร่อยกว่านี้ก็แนะนำว่าให้มีการใส่พวกซีอิ๊วพวกอะไรพวกนี้เพิ่มลงไป แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ไปลองทำดูนะครับ คือจริงๆก็เป็นเทรนด์ที่มาระยะหนึ่ง แต่ว่าเพิ่งมาได้ทำนี่แหละครับ เพิ่งมานึกได้ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ กดไลค์ กด Subscribe มาในวิสมงทรได้นะครับ รอชมเพชรชิมเที่ยวชมตอนต่อไปได้ทุกต้นเดือนนะครับ เดือนไหนมีหรือเดือนไหน เดือนไหนมีเพิ่มหรือเดือนไหนงด เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ อืม เอากด subscribe สิ รออะไร จะโดเนทให้เราไม่ได้นะ